สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนี่ครับ วันนี้จะทำเมนูฮะ ต้มเส้น นี่น้องแพรวซื้อไอ้อะไรเนี่ย อะไรวะ หัวไชเท้า นึกตั้งนาน <laughs> ต้นหอมผักชี แล้วก็ พริกไทยดำครับ แล้ว แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็หัวงอกครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซื้ออะไรครับเนี่ยอ๋อเออน้ำส้มเครื่องปรุงเรา อันนี้อะไรน้องแพรวเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ็นเนื้อไว้ใส่มาม่าครับ นี่ครับ ตีนไก่ครับ เราจะแบบแท้ตีนแบบว่า หืมให้สะใจไปเลย แล้วก็มีซี่โครง แล้วก็มีเลือดจ้ะ วุ้นเส้นเราเอามาจากสกลอยู่ที่หลังครัวก็ใส่ผักไอ้รากผักชี แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกไทยดำที่ตำไว้ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ตีนไก่ลงไปครับ น้ำเดือดแล้วใส่ตีนไก่ลงไปเลยให้มันเปื่อยๆทุกคน
ค่ะ
ต้มเส้นหม้อใหญ่มาก
แทะเข้าไปตีน
อืม
โอเค
ชอบแท้แล้ว ใส่หัวไชเท้าลงไปครับ ให้มันหวาน เพิ่มความหวานด้วยน้ำซุปเนาะที่รักเนาะ อ่ะแล้วก็เราเปื่อยครับนี่ครับย่าน้องแพรวทำหน่อไม้ส้มเหรอครับ
จ้ะ ไม่สด
นี่ย่าไปหาหน่อไม้มาโอ้แต่ได้ไปไปได้ไปถ่ายตอนไปหาทุกคน ฝนตกฝนตก นี่ทำเป็นหน่อไม้ส้ม คือแล้วเอาหน่อไม้นี่เราแกงได้ไหมครับ
ได้
แกงได้เหมือนกันเขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรครับเนี่ย
ทำไมเลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้เลี้ยงทุกคน ได้หลายขวดอยู่นะเนี่ย
หลายกวดรุ่นละ
นะครับ ฝนตก โอ้โห ต้มเส้นของเรา เราเส้นแยกครับจะว่าตักเส้นใส่ถ้วยต่างหากครับ เราจะไม่ใส่เส้นลงไปเลย มันจะอืด ดูตีนไก่ทุกคน มันจะเยอะหน่อยนะ อ่าน้องแพรก็จะใส่เลือดลงไปครับ ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ โอ้ โอ้ยกระเด็นกระเด็น ร้อน
แล้วก็อันนี้
ใส่ลูกชิ้นลงไป
ไอ้อะไรนะลูกชิ้นหมูเอ้ยลูกชิ้นเนื้อเอ็น
เอ็นเนื้อเอ็นเนื้อใส่ไปเลย
เอ็นเนื้อ
น้องชอบใส่ลูกชิ้นด้วยก็ใส่ไป
แล้วแต่คนชอบนะคะ
อืม
จุจุ
จุกจุก อ่ะคนเข้าไปครับ โอ้ยเครื่องแบบจุกๆเลย ชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยจ้า ขอให้เดือดนิดนึง
เดี๋ยวนิดนึง
โอ้โห ฟูแล้วครับลูกชิ้นฮะ อืม เดี๋ยวตักไปให้ย่าก่อนนะ ถ้วยหนึ่งป่ะ โอ้เสร็จแล้วครับ มามามาทุกคนนะน้องแพรวนี่น้องแพรวทำให้ย่าก่อนนะ นี่ครับวุ้นเส้นเราแช่ไว้ต่างหาก นี่เราจะแยกอย่างนี้ครับ ปึ๊บ นี่ใส่ลงไปเอาขยับให้นะ โอเค มันร้อนน้ำเดือดเดือดร้อนๆอย่างนี้ มา โอ้ย ลูกกรีดลูกกรีด
วุ้นเส้นอันเนี้ยนิ่มมากเลยนะจ๊ะใส่น้ำร้อนไปมันก็แบบมันอันนี้แล้วอ่ะ
อืม อืม
นี่ยัง
โอ้โห
พี่เส้น
ฝนตกไม่หยุดเลยทุกคน
เส้นมันสุกแล้วเหรอ
ตก
บี
อ้าว ปึ๊บ ปึ๊บ อืมโรยพริกไทยนิดนึง เดี๋ยวเผ็ด เดี๋ยวย่าเผ็ด
แค่นี้แหละ
ถั่วงอกตอนแรกเราต้องใส่ถั่วงอกไปก่อน ไม่เป็นไรครับโรยหน้า
ยกอ่ะ
โอเค เสร็จแล้วของย่าไปกระเทียมเจียวลืมได้ไง ใส่ลงไป โอเค ไป เอาอะไรบ้างครับ เราสั่งมาได้ครับ ไม่เอาเลือกเลยเขาเยอะๆใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ คนทำก็น่าจะแบบ มันๆนิดนึงฮะ ไอ้น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
เอาบีบี้อันพลอยไปเปิดประตูให้ใจไหม
มาทุกคนต้มเส้นฝีมือน้องแพรว ดูก็มามานี่นี่ทุกคนดูใช้ไฟเห็นไหม เออ มาครับ ลูกค้ารอกินนะครับ
ของของที่รักอะไรบ้างคะ
เอาของเขาที่หลังเอาให้น้องก่อนเลย
อ่าที่รัก
อ่ะลูกค้ามานั่งครับ ลูกค้าทางนู้นครับ
หนูไม่เอาเลือด
ไอย
ลูกค้านั่งนี่
อันนี้หนูไม่เอา
นี่บีนั่งนี่โอเค
เอาแค่ลูกชิ้นก็พอ ลูกชิ้นกับหัวไชเท้าอ่ะ
อ่ะลูกค้านั่งเลย โอเคครับ มา
โอ้ยขี้ตมเต็มตีนเลย
อืม พ่อกับแม่น้องแพรวไปทำงาน
หนูไม่เอาโครงไก่ หนูเอาแต่ ตีนไก่แล้วก็
โครงไก่อะไรของแซ่บ
พลอยไปปรุง
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เบียร์บอกของไก่เตะ
Yes
โอ้มันมีคนแย่งโครงไก่เว้ย
ดีนะ
อืม
เอาลูกชิ้นมั้
ไม่เอาหัวไชเท้า เอาลูกชิ้นแล้วก็เอา
โอเค
แล้วก็เอาตีนไก่
อันนี้เอาพิเศษหรือธรรมดาครับ
เอาพอดี
เอาถั่วไชเท้าป่ะ
อ่ะปรุงเลยครับ ปรุงเลย
เอาอันเลือดป่ะ
ไม่เอา
เอาเส้นนี่จิ
ไม่เอาเส้นไม่เอาอะไรเลย
กินซ้ำเนี่ย
ก็เอาลูกชิ้นเยอะๆไงแล้วก็เอา
เออเออเออ
เอาตีนอีก
หมดแล้วค่อยเติมก็ได้เออ
เออ
ทำไมทำไมลืมให้ตีนพลอย
หมดแล้วค่อยเติม เอาไม่ให้ตีหลานแล้วที่รัก
พอแล้วอย่าน้ำเยอะ
ตีนไก่
ว่าจะบอก นึกว่ามันไม่มีตีนกัน
มี
น้ำส้มก็ใส่
เอาลด
มา มา อ่าเนาะตอนนี้ขณะบีบี้ก็กำลังถ่ายรูปบูชาเทพเจ้า Facebook Story ไอ จี ก็ว่าไปครับ
ที่รักกินคอเนาะ
ไม่เอาครับไม่อยากเอาอยากเอาตีน ขอบคุณนะที่ทำของอร่อยให้กินกางเกงม่วง
กางเกงเบบี้ อันนี้ของหนูหนูกินได้ทุกอย่าง
อืมเมื่อกี้นี้ทุกอย่างเหมือนกัน มาทุกคนมากินกัน เดี๋ยวเราให้น้องแพรตักเสร็จก่อน โอ
พี่ตูนแกะให้หนูได้ไหม
้
แกะยากเย็นเหลือเกิน
นะครับบรรยากาศฝนตกก็ต้มเส้น อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วยังไม่ต้องเยอะ
เอ๊หมดแล้ว
เอาออกเลย เอาผักทุกอย่างครับผม
พี่เอาหอมปะ
เดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆ มาทุกคนมา
วิ
อื
ไม่ได้กินดอก
ม เอาถ้วยมาถ้วยมาทุกคนปึ๊บ
นี่หนูใส่มะนาวแทนน้ำส้มสายชู
ของเขาก็เทียมเจียวเยอะๆหน่อยของเขาอ่ะ
ใส่น้ำมะนาวแทนน้ำส้มสายชู
เอานะคะแซ่บๆน้ำกัน เอาละ
ถั่วงอกใส่แล้วเหรอคะ
เดี๋ยวค่ะที่รักเอาเลยไหม
เขาไม่เอาถั่วงอก
อืม
เอาที่รักที่รัก
แล้วแพ้ว่ากลัว
โอ้ นี่แค่พริกเผาอร่อยมากแซ่บปะแซ่บปะ
หน้าก็จะมันๆกันหน่อยแหละทุกคน โดยเฉพาะคนทำ
มันเยิ้มๆเลยน่ะ ที่รักกัน
โอ้เยอะมากเลยที่รักแม่บี้เส้นนุ่มไหม
ไม่ได้สิ
เอา นุ่มมาก
อืมอร่อยปะแซ่บปะบี้เอามาถึงไปพลอย
อืม
ดูกินเลยน้ำนะ
พอ
แซ่บมาก แต่พริกเผา
มีมะนาวให้มะนาว
ใส่น้ำปลา
กูล่ะ มันใจพริกหลายคน
โอ้ยน้ำส้มน้ำส้ม
บอกพอเว้ยอย่างไรอัน
เอาไม่เครื่องปรุงมานี้เครื่องปรุงมานี้เสร็จแล้ววัน น้ำปลาเอาน้ำตาลให้หน่อยครับ
แซ่บปะ หลายๆ
เส้นแบบว่าคือเหนียวนุ่มมากใส่น้ำตาลเขาด้วยที่รัก
ครับ
เส้นอะไรสุดแล้วพวกหนูแช่
เฮ้ย ให้เครดิตเขาหน่อยทุกคน อืม
ที่เราน้ำปลาให้เขาหน่อย กินหลายๆเพราะว่าอิ่มเขาที่ตักกินอีก
มีเยอะมากเบลอเฮ้อ
เบิ่งมองมาเลย เห็นว่า
ว่ากินมันยังไม่หมดนะเนี่ย
ตาใจได้ป่ะนี่ ที่รักเอาหรือยังคะพี่ขอยัง ยา
ไอ
ยาฮะ
เอามันนั่นยังมาน้ำเดียวอ่ะหมอตัว
ยังอยู่อยู่ในนั้นเลยเอามาไปเอาตังค์เลยยายาแซ่บบ่
อืม อืม อร่อยมาก
มาไหมยา
แม่อันมามาเลย
นู่นเลยมันนั่นของน้ำ จ้ะ ตักเลยแน่ตักเลย ถ้าถ้ามีอันขึ้นช่ายนะแซ่บ
อืม
ปรุงไปหลายมาชิม ข้าวของดี อือหือ ของยายเค็มเค็มเยายเค็มป่ะ
มีท่านกินแน่
ที่ไหน
ดูของตูนซะก่อน
แล้วก็มากินเขียวไม่มากินเปรี้ยวเนี่ย
โอ้โห
ดูใช่ไหมล่ะ
นะฮะ
มันมันจะแช่มันมันจะอืดๆเนาะ
อืม
จะพลงหมดเกิด
อันเนี้ย
คนทั้งหลายโย
ฮะ
มา
หมด
ย่าชิมของเขาดิย่าไม่ปรุงให้เขา
เขาทำอะไรหลายอย่าง
อืม ปกติชอบแม่น้องแพรปรุงให้กินอร่อย อือหือ
อะไรคะ
อร่อยมากครับไส้หยก
มันดี
อืม
ชอบกินถั่วงอกดิบ
งอกดิบ
อะไรคะ
ก็กินถั่วงอกดิบเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
กลับแล้ว
อืม
ย่าบอกว่าพวกเขากินตอนหมด
กินตอนเดือผักว่ากินแล้วผักใส่แม่บ่น่ะ
เจ้
ถ้ากันกินตอนบ่ต้องมีหยังมามีตอนน่ะ
เอออีพ่อแล้วแต่กินบ่
อืมตอนตอนมันตอน
เนี่ยเนี่ยตัวอยากกินน่ะ
เจ้
ไม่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 ได้กิน
ตอนน่ะบ่มีเราตอนน่ะตอนนี้แต่ผัก
หนูหนูพันกินยังอยู่ ไม่ใช่ไม่กินเนาะ
นั่นแหละ
เมื่อไหร่นี้เดียวเองเนาะพี่
อืม
ยายไม่อยู่เมาอีกเด้อต้มเส้นน่ะ
อันนี้ใส่กระดูก
นะ
อืม อืม อร่อยมาก เป็นไงลูกชิ้นอร่อยไหมชิมยัง
ก็โอเคอะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเอ็นหนูบอกว่าเอาเอ็นไหม
ต้องของน้องนิดคนอร่อย อืม ตีนเปื่อยพอดีทุกคนคนอย่างเงี้ย
ว้า สองคนเยอะ
กินสีแบบ ที่อย่างสีสันที่จะได้ไม่จืดชืด
อืม อืม เจ้าบอกใคร
เออ
โอ้สมจังไป
มันมากินสมเนาะ
เนี่ยแต่เค็ม
กินไปแซ่บไปเลย พี่รสชาติเป็นไง
ฮะ
พี่รสชาติเป็นไง
ของบี้อะเค็ม
สม
เปรี้ยวหวาน
ความรักเผ็ดมาก ไม่ได้กินอะไรเลย
ขนมมันเปรี้ยวอ่ะ
ชิมกันอย่างนี้แหละชิมกันทุกคน
ของพี่มันแบบมันหวานเผ็ด
อืม
ของน้าแพ้วเค็มเค็ม
ๆมันกินเค็มหลายปะคะเที่ยวอ่ะ เนี่ยกินเค็มไปแล้ว
ห่อนเลย
ป้าที่รัก คือเค็มแท้
ไม่เค็มขนาดนั้นนะ
น้ำปลาออกนี่ด้วย
อืม กินเค็มหลายไม่ดีจ้ะ เส้นเราใส่นิดนึงก็เยอะเนี่ยตัวเองใส่เส้นให้เขาเยอะนะ
เอาเหรอ เขาบอกว่าไม่ดีเขาก็กลัวแต่เขาว่ามันอร่อย แต่ที่เราไปกินของเขา น้ำซุป น้ำซุปนี่ที่หวานหวานนัว
คนหนูกินเผ็ดยังภูมิต้านทานดีนะแบบต้านต้านทานที่เรากินเค็มโรคไต
ดาวเส้นมาหน่อยได้ไหมมันเยอะโพดอ่ะ
อะไรคะ ที่รักปรุงอ่ะที่รักไอ้ที่รักชอบเส้นเยอะๆไงเขาเลยให้ที่รักเยอะๆพอแล้วพอแล้ว
น้อยมันเยอะไป ต้องกินแบบร้อนๆพี่
โอ้ยเผ็ดแล้วมันร้อนๆเปรี้ยว
เดือดเดือด โอ้สุดยอดทรมานอร่อยมาก อืม
พ่อแล้วน้ำค่ะ
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย
หัวไชเท้าแบบเปื่อยมากดูดี
ดูดูที่โครงน้องแพรว ใหญ่มาก
เห็นแล้วรสชาติละแซ่บ สะใจ
อือหือ
ไม่อ้างเสร็จอย่างนี้น่ะแล้วก็ลูกติดตรงนี้ค่ะห้องยัง
พี่แพ้วเล่นน้ำ
อ๋อ
เล่นน้ำอยู่
ฉีดน้ำเล่น
มานั่งเรียก
ฉีดน้ำเล่น
วุ้นเส้นนี้ดีนะเองเนาะ
อร่อย
นิ่มดี
คลิปอาจจะดูไม่มืดหน่อยนะคะเพราะว่าจะ บังแสงกันเมื่อกี้ อืมดู ความเส้น ตีนไก่ อืมดูความแดง เนี่ยเราเปิดไฟเนี่ยมันก็เลยแบบย้อนแสงก็เลยดูมืดหน่อย
อร่อย
เนี่ยมืดไฟมืดเลย <laughs> ข้าวลูกชิ้นครับ
อืม
อืม
เผ็ดสุดยอด
อืมบ้านน้องแพรวก็ยังทำไม่เสร็จทุกคนกำลังทำอยู่ ก็เลยยังไม่มีอะไรเข้าที่ อืม อืม อืม
กินไก่เปื่อยไหมพี่
เปื่อย เปื่อยแบบพอแห้งนะ โอ้โหตีนไก่เปื่อยๆครับ แทะไป นี่แหละครับกินง่ายๆจนบีบี้บ่นว่าไม่มีเวลาหิวเลย พากินตลอดเลยนะ น้ำหนักจะขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นแล้วค่ะ หนูว่าขึ้นแล้ว
<laughs> เพิ่งมาไม่กี่วันเอง น้องแพรวไป อาบน้ำให้ไรอันไรอันเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว นี่นะครับ ตุงก็จะแทะมั่งละ จุดเด่นก็เนี่ยเรื่องการแทะนี่แหละทุกคน โอ้โห อืม อืม กินต้มเส้นมันต้องใช้เวลาในการแทะ
กินเยอะ
อืม แต่ไม่ชอบอุ้ง
ๆกินเยอะๆ กินเยอะ
อืม อิ่มแล้วเหรอไม่ค่อยหิวอ่ะ
น้อยกินตอนบ้าเบื่อ
อืม กินได้ทั้งวันต้มเส้นนะพี่เนาะ
ค่ะ
หม้อใหญ่ อืมมืดหน่อย จ๋า อือหือ
บอกไหม
หอม กินลูกชิ้นไหมลูก อืม
อืมก็จะนั่ง
อืม
อาจจะถ่าย
อืม อืม
ป๊าป๊าป๊า เอาตังไปตังแล้ว จะได้มองเห็นชัดๆ
โอเคครับ คลิปนี้ไว้สำนี้ครับ มีเด็กป่วนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ป๊าป๊าได้บ๊ายบาย
<laughs>